สวัสดีครับผมเย็นนี้มาพบกันเกี่ยวกับมาตรการเยียวยา 5,000 บาท ก่อนที่จะไปพบข่าวอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องตองก้าชาแนลด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดการติดต่อนะครับ พบกันเกี่ยวกับมาตรการเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือนนะครับให้แก่ลูกจ้างของสถานประกอบการหรือผู้ได้รับผลกระทบ ของการแพร่ระบาดจากไวรัสโควิด -19 นะครับซึ่งรัฐบาลมีนโยบายเพื่อที่จะช่วยกระตุ้น ให้ประชาชนที่มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะครับเป็นผู้รับเงิน เยียวยา 5,000 บาท 3 เดือนนะครับ มีสัญชาติไทยและอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับแรงงานลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระผู้ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตราที่ 33 นะครับผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิด -19 นั่นเองนะครับส่วนหลักฐานก็เป็นบัตรประจำตัวประชาชน ข้อมูลส่วนบุคคลข้อมูลการประกอบอาชีพข้อมูลนายจ้างกรณีมีนายจ้างนะครับวิธีรับเงินนะครับพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชนกับธนาคารใดก็ได้ที่ท่านมีหรือโอนเข้าบัญชีธนาคารใดก็ได้ที่ท่านมีโดยระบบจะสามารถดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาได้เร็วสุดคือ 7 วันนะครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่มีคุณสมบัติดังกล่าวนั้นนะครับ เย็นนี้เจอกันนะครับที่หน้าเว็บไซต์ www. เราไม่ทิ้งกันนะครับ เข้าไปดูว่าท่านมีคุณสมบัติหรือไม่นะครับเพียงไรนะครับ ให้ท่านเข้าไปดูนะครับแล้วก็เข้าไปสมัครนะครับท่าน ถ้ามีคุณสมบัติแล้วนะครับก็เข้าไปสมัครเลยนะครับ พอสมัครแล้วนะครับท่านก็จะได้รับการเยียวยาจากภาครัฐนะครับ จากภาครัฐ ทั้งสิ้นนะครับ3 เดือนนะครับเอา5 5 35 เป็น 15,000 นะครับอย่างน้อยก็ช่วย ในการพยุงช่วงโควิด -19 นะครับในช่วงนี้นะครับไม่รู้ว่าเราจะมีงานทำถึงขนาดไหนนะครับ แล้วโควิดนี้จะมีระยะเวลาการสามารถควบคุมได้กี่เดือนกี่ปีกันแน่นะครับ ดังนั้นนะครับการ มีเงินช่วยหล่อเลี้ยงสักเล็กน้อยนะครับก็ช่วยพยุงให้ตัวเราและครอบครัวอยู่ไปได้อีกนานนะครับหลายๆคนถามถึงประกันสังคมมาตราที่ 33 น้ำกลุ่มลูกจ้างพนักงานเอกชนกับสิทธิประโยชน์คุ้มครองนะครับ ไม่รู้ว่า ตัวเองอยู่มาตรา 33 นั้นเป็นอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับ เชื่อว่าคนที่ทำงานทั้งในระบบและนอกระบบอาจเกิดความสับสนเกี่ยวกับผู้ประกันสังคมมาตราไหนนะครับวันนี้ผมจะพูด เพิ่มเติมเกี่ยวกับมาตรา 33 นะครับอย่างน้อยจะได้ไปเทียบเคียงว่าตัวเองจะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทจากรัฐบาลหรือไม่นะครับเป็นจำนวน 3 เดือนนะครับ สำหรับมาตรา 33 นั้นก็คือผู้ประกันตนในกลุ่มนี้คือพนักงานบริษัทเอกชนทั่วไปนะครับ ซึ่งมีสถานะเป็นลูกจ้างที่ทำงานอยู่ในสถานประกอบการ ที่มีพนักงานตั้งแต่ 1 คนขึ้นไปอายุไม่ต่ำกว่า 15 ปี และไม่เกิน 60 ปีนะครับ โดยต้องส่งเงินสมทบเข้ากองทุน คิดเป็นสัดส่วนดังนี้ลูกจ้าง 5% นะครับ บวกนายจ้าง 5% บวกรัฐบาล 2.75% ของฐานเงินค่าจ้างขั้นต่ำตั้งแต่ 1,650 บาท แต่ไม่เกิน 15,000 บาท สิทธิประโยชน์ที่ผู้ประกันตน พึงได้รับก็ได้รับตามมาตรา 33 นั่นเอง จะได้รับความคุ้มครอง ตามมาตรานั้นนะครับผม นี่คือผมจะพูดให้ท่านได้รู้จักมาตรา 33 คืออะไร นี่คือมาตรา 33 นะครับสำหรับผู้ที่ ยังไม่รู้ก็จะได้ทราบนะครับ เพื่อที่จะไปทำเรื่องเพื่อขอเงินเยียวยาโควิด นะครับ 19 นะครับ ในวันนี้ตอนเย็นนะครับ เริ่มตั้งแต่ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมแล้วจะนำความรู้สาระดีๆมานำเสนอทุกท่านเช่นเคยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ